ล็อตที่ สี่สิบเจ็ด ครับ เป็นผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ แปด ล้านบาทครับ หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ แปด ล้านบาทครับ ผมให้เวลาทุกท่านหายใจแป๊บหนึ่งนะครับ หมายเลข หนึ่งสามเก้า ครับ แปดล้านสองแสนบาทครับ หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ แปดล้านสี่แสนบาทครับ หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ แปดล้านหกแสนบาทครับ หมายเลข หนึ่งสามเก้า ครับ หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ เก้าล้านบาทครับ หมายเลข สิบสาม ครับ เก้าล้านสองแสนบาทครับ หมายเลข หนึ่งสามเก้า ครับ เก้าล้านสี่แสนบาทครับ หมายเลข สิบสาม ครับ เก้าล้านหกแสนบาทครับ หมายเลข หนึ่งสามเก้า ครับ เก้าล้านแปดแสนบาทครับ หมายเลข สิบสาม ครับ สิบล้านบาทครับ ราคาต่อไปจะอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนบาทนะครับ หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ สิบล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ สิบเอ็ดล้านบาทครับ หมายเลข หนึ่งสามเก้า ครับ สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลข สิบสาม ครับ สิบสองล้านบาทครับ หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ สิบสองล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลข เก้า ครับ สิบสามล้านบาทครับ หมายเลข หนึ่งสามเก้า ครับ สิบสามล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลข เก้า ครับ สิบสี่ล้านบาทครับ หมายเลข หนึ่งสามเก้า ครับ สิบสี่ล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ สิบห้าล้านบาทครับ สิบห้าล้านห้าแสนบาทอยู่ที่หมายเลข เก้า ครับ สิบห้าล้านห้าแสนบาท หมายเลข เก้า นับครั้งที่หนึ่งครับ สิบห้าล้านห้าแสนบาท หมายเลข เก้า นับครั้งที่สองครับ หมายเลข เก้าสิบเก้า ครับ สิบหกล้านบาทครับ หมายเลข เก้า ครับ สิบหกล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลข เก้าสิบเก้า ครับ สิบเจ็ดล้านบาทครับ หมายเลข เก้า ครับ สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาทครับ สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท นับครั้งที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท นับครั้งที่สองครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับสิบแปดล้านบาทครับ หมายเลขเก้าครับสิบแปดล้านห้าแสนบาทครับนับครั้งที่หนึ่งครับ สิบแปดล้านห้าแสนบาทหมายเลขเก้านับ ครั้งที่สองครับ และสิบแปดล้านห้าหมายเลขเก้าสิบเก้าครับสิบเก้าล้านบาทครับ สิบเก้าล้านบาทหมายเลขเก้าสิบเก้านับครั้งที่หนึ่งครับหมายเลขเก้าครับสิบเก้าล้านห้าแสนบาทครับสิบเก้าล้านห้าแสนบาทหมายเลขเก้านับครั้งที่หนึ่งครับ สิบเก้าล้านห้าแสนหมายเลขเก้าสิบเก้าครับยี่สิบล้านบาทครับ ตบมือได้นะครับจะได้คลายความกังวลของผมด้วย <laughs> ยี่สิบล้านครับ ยี่สิบล้านห้าแสนบาทครับหมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับยี่สิบเอ็ดล้านบาทครับ ยี่สิบเอ็ดล้านบาทครับหมายเลขเก้าสิบเก้านับครั้งที่หนึ่งครับ ยี่สิบเอ็ดล้านบาทหมายเลข เก้าสิบเก้า นับครั้งที่สองครับ และยี่สิบเอ็ดล้านบาทหมายเลขเก้าสิบเก้า นับครั้งที่ หมายเลขเก้าครับยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับยี่สิบสองล้านบาทครับ ยี่สิบสองล้านบาทครับ หมายเลขเก้าสิบเก้า นับครั้งที่หนึ่งครับ ยี่สิบสองล้านบาท หมายเลขเก้าสิบเก้า นับครั้งที่สองครับ และ ยี่สิบสองล้านบาท หมายเลขเก้าสิบเก้า นับครั้งที่ สามครับแสดงความดีด้วยนะครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับจบไปที่ราคายี่สิบสองล้านบาทครับ มีพักครึ่งให้ผมไหมฮะ <laughs>